ไก่นะความน้ำซุปความ น่าจะกระเทียมเจียวความรู้สึกนะ ที่มันแบบที่มันพิเศษพริกดอง อืมอร่อย
มาพิษณุโลกทั้งทีก็ต้องมาร้านดังกันหน่อยไก่วัดจันทร์หรือก๋วยเตี๋ยวไก่ป้าล้อมนั่นเอง
ก๋วยเตี๋ยว ข้างปั๊มน้ำมันบางจากถนนบรมไตรโลกนาถตอนเรียนพยาบาลอยู่ที่พิษณุโลกว่าจะมากินแล้วไม่มีโอกาสสักรอบนี้มาคืนสู่เหย้าก็ต้องมาจัดกันหน่อยนะคะทุกคนจัดไปค่ะเป็นซี่โครงหมูตุ๋นและ
ที
ก๋วยเตี๋ยวไก่ราคาดีมากเลยอะแค่สี่สิบบาทเองอะพ่อกับแม่ก็มาด้วยจ้าพ่อกับแม่บอกว่าเคยมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว
นี่จ้ะ ครั้งแรกนะทั้งที่อยู่พิษโลกมาผ่านแต่ไม่เคยแวะหรอกนู่นนั่นนี่สี่ห้าหกไม่ได้แวะสักทีตอนที่อยู่นะอยู่พิษโลกแค่สองปี อืม ร้านเขายิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะทุกคน มา อืมอร่อย แล้วก็อันนี้ มา อันนี้เป็นซี่โครงลอยเขาว่า ซี่โครงหมูนี่หว่า ไหนชิมนี่มันเป็นเครื่องแบบเก่ากี้เครื่องแบบตุ๋นยาจีน
เออผ่านมานานเลยแหละ
อืม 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 เหมาะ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  เหมาะเหมาะเหมาะขอเครื่องปรุงหน่อย ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องเปรี้ยวๆ เผ็ดเผ็ด ไก่นี่คือเล่นเป็นน่องแบบ เขาเรียกอะไรแม่น่องโพกป่ะ นี่นะคะแม่เคยมากินแล้วด้วยซ้ำยายดมเนี่ย แต่เจ๊บานไม่เคยมา
ไม่ยอมบอก
นี่น้ำส้มดอง มีสองน้ำส้มเลยนะเพราะฉะนั้นเราลองสองอย่างเลย โอเค น้ำตาล ใส่ดีไหมวะสักหน่อยดิ หูยพริก ไหวไหมเนี่ยเจ๊บาน มาค่ะ มาค่ะทุกคนเข้ามาแล้ว ดูคลิปวิดีโอให้สนุกช่วยกดไลค์กดแชร์พิมพ์คำว่าป้าหลอม ให้เจด้วย โหพริก
ล้อหน้าหรือล้อหลัง
อืมอร่อยขอตัดหวานหน่อย
ร้อน
ใช่
ๆฮะ
ไม่หวาน
ไม่หวานหมายถึงอะไร อ่ะนิดเดียวอ่ะ
กระเจี๊ยบเป็นหวาน
เอาเหรอของฉันเดี๋ยวนี้เบาหวานลงไปกว่าแต่ก่อนแล้วเพราะเป็นเบาหวานอีกทีหนึ่ง <laughs> แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนเราก็เชื่อมค่ะเดี๋ยวนี้คือไม่ถึงขนาดนั้นขอพอปลาแรม เอาพอปลาแรม หุยอร่อยจริง เดี๋ยวนะ
สถานีรถไฟกับท็อปแลนด์มันห่างกันนิดเดียวเอง
อืมอร่อยมากแต่อยากให้พ่อกับแม่ชิมอันนี้จังเลยอะส่งไปสิ ส่งไปให้ยายดมดิ มันก็เป็นแบบตุ๋นนี่แหละตุ๋นยาจีนซี่โครงหมู
อ๋อถึงจะกินด้วยเหรอ
คอเลือดอะไรของเขาอะไรหมดแล้วนะมาจนจะร้านจะปิดแล้ว
อืมสเต็ก
เอาไหม หมูสะเต๊ะ
สเต็กไม่ใช่สเต็ก
ไม่ไหว ตัวรับผิดชอบไม่ไหว
ซื้อไปกินข้างบนโรงแรมไหม
เราต้องหาโรงแรมที่แม่
ได้นะ
ไปถึงนั่นแล้วเราต้องสั่งไอ้นี่
สั่งอาหารโรงแรมเหรอ
โคขุนโพนยางคำมา
อร่อยว่ะ
เนี่ย
อืม
เดี๋ยวเวลาค่ำๆนะหิวนะ
แม่แม่อยู่แถวนั้นแม่ก็ลงมาดิ
โอ้ยไม่ลงมาแล้ว
ที่คุณเคยมีเหรอ
อุ้ย
อืม แต่เส้นเขาไม่ได้เหนียวมากนะ
อร่อยไหมแม่
แต่ตัวน้ำซุปอะอร่อยล้ำลึก
พ่อไหม
เราเลย
รู้สึกว่าที่กินอยู่ก็รับผิดชอบไม่ไหว
อืม น้ำซุปอร่อยล้ำลึกเส้นเล็กไม่ได้เหนียวมาก ถ้าเส้นเล็กดอกบัวนะตายพอดีเลย อร่อยแบบ เฮ้ยอร่อยว่ะพริกดองเขาอร่อย
เอาเหรอ
อืมพริกดองมันหอมแล้วก็ พอกินแล้วน้ำ
เนี่ยเหรออันเนี้ยเหรอ
กระทงโยมกระเทียมเจียวอะไรของเขาที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวมันน้ำลายแตกโป๊ะๆเลย
กินอะไรก็กินแต่หวานได้
อื้อหือ
เอาลุงไอ้ไม่กิน
อืม คุณเขาเน้นหนม
โอ้แต่ขนมอันเนี้ยน่ากินขนมขนมปีปีแบบเนี้ย
ไม่โทรไอ้คันนั้นสวย หัวทอด
เปียกปูน
ถั่วทอดสีสำโรงเราจะซื้อมาไหม
เปียกปูนสีสมานไอ้ โคถึงก็มี
นี่ก็แต่งหน้ามาแล้วนี่ นิดนิด
อืม ก็บอกว่าฉันสวยไปได้ไม่มากกว่านี้แล้วนะ
โอ้
คุณได้แค่นี้แหละเดี๋ยว entertain เอา มาพี่โลกเพราะมาคืนสู่เหย้า อร่อยพี่ดูว่าถ้าอะไรเหลือเนี่ยน่าจะอร่อย ไม่ได้อร่อยความเป็นเนื้อเนื้อไก่นะความน้ำซุปความ น่าจะกระเทียมเจียวความรู้สึกนะ ที่มันแบบที่มันพิเศษพริกดอง อืมอร่อย อืม ถ้ามีเลือดมีคอน่าจะเลิศ เขาเขียนไว้เลยว่าหมดแล้วจ้ะ
เอาอะไร
ดูรู้เลยว่าร่องรอยเดี๋ยววางไว้ก่อนวางวางวางดูรู้เลยว่าร่องรอยการมาของผู้คนอ่ะ
ปรุงยังไงให้อร่อยวะลองชิมดู
อืม
อันนี้รสชาติอร่อย
เองน่าจะไม่ไหว
อืม
เผ็ด
มันจัดจ้านมันจะแบบ
ใช่ไหม
ทอดขึ้นมาแล้ว
เปรี้ยว มันหอม
ปรุงไม่ได้อร่อยแต่ปรุงจืดๆ
นู่นเลยลม โยนมัน
ไก่อร่อยอ่ะ
ปรุงแบบก็บอก
ก็ไม่ได้หิวมากค่ะเนี่ยอยากมาวันที่อะไรเหลือวะ อุ้ยนับเป็นปีด้วยห้าสิบสามหนูเคยเรียนอยู่ที่นี่สองปีหนูไม่เคยมาหนูผ่านแต่แวะไม่ทัน
ไม่ไม่กินไปทั้งวัน
จบซะก่อน
มากินตั้งแต่ปีสามสิบเอ็ดแม่ครั้งแรกเลยสามหนึ่ง
หนูไม่เคยมาเลย
แล้วก็มากินครั้งสุดท้ายปีสี่ศูนย์จ้า
ป้าลอง
คนไหนคือป้าล้อม
เออมามาอะไรผ่านไปตอนนี้ ต้องผ่านไป
แม่เป็นดวงดาวแล้ว
กินไม่ได้
น้ำจิ้มเหมือนแม่ประนอม
เป็นรุ่น generation ที่สอง
น่าจิ้มเกี๊ยวด้วย อืมก็ไม่ผักว่ะ ไม่มีผักก็อันนั้นอะ